สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนกลับมาพบกับครูตั๊กอีกครั้งนะคะกับวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป .6 ค่ะวันนี้นะคะเรายังอยู่ในเรื่องของทศนิยมค่ะแต่เป็นโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับทศนิยมนะคะอ่าถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะคุณครูขอทบทวนนะคะเกี่ยวกับขั้นตอนในการแก้โจทย์ปัญหากันก่อนนะคะในการแก้โจทย์ปัญหานะคะมีขั้นตอนสี่ขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกเป็นการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาเพื่อให้เรารู้ว่าสิ่งที่โจทย์ถามหรือว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดเนี้ยคืออะไรนะคะ ขั้นตอนที่สองเป็นขั้นตอนของการวางแผนแก้โจทย์ปัญหาค่ะเพื่อให้ทราบว่าเราจะต้องแก้ปัญหาโจทย์ในข้อนี้ด้วยวิธีอะไรนั่นเอง และข้อที่สามนะคะก็คือขั้นตอนของการแก้ปัญหาค่ะเป็นการดำเนินการแก้ปัญหาตามในข้อที่สองนะคะที่เราได้วางแผนเอาไว้แล้ว และสุดท้ายค่ะเป็นขั้นตอนของการตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบเพื่อตรวจสอบว่าคำตอบที่เราได้เนี่ยมีความสมเหตุสมผลหรือไม่ค่ะหรือว่ามีความถูกต้องมากน้อยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูโจทย์กันเลยนะคะโจทย์ในข้อนี้เขาบอกว่าสุดามีที่ดิน ยี่สิบหกจุดหก ไร่ใช้ทำสวน สิบเอ็ด ไร่ ที่เหลือแบ่งเป็นแปลงสำหรับปลูกผักแปลงละ หนึ่งจุดสอง ไร่ได้กี่แปลง ในขั้นตอนนี้นะคะเราจะทำการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาดูว่าสิ่งที่โจทย์บอกนะคะโจทย์บอกอะไรเราบ้าง ในข้อนี้นะคะสิ่งที่โจทย์บอกก็คือ สุดามีที่ดิน ยี่สิบหกจุดหก ไร่ค่ะ และเขายังบอกอีกว่า ใช้ทำสวนนะคะ สิบเอ็ด ไร่ เอ๊ะบอกอะไรเราอีกไหมคะ บอกค่ะที่เหลือนะคะแบ่งเป็นแปลงสำหรับปลูกผักค่ะ แปลงละ หนึ่งจุดสอง ไร่ค่ะอันนี้คือสิ่งนะคะที่โจทย์บอกเรานะคะ อ่าเด็กๆก็สามารถเขียนลงไปได้เลยนะคะ สุดานะคะ มีที่ดิน ใช้ทำสวน สิบเอ็ด ไร่ และที่เหลือนะคะปลูกผัก แปลงละ หนึ่งจุดสอง ไร่ค่ะ อ้าว ต่อไปนะคะ มาดูสิ่งที่โจทย์ถามบ้างนะคะ ในข้อนี้โจทย์อยากรู้ว่า อ่ะ และไอ้ที่ปลูกผักเนี่ยได้กี่แปลงนะคะ อืม ปลูกผัก ได้ กี่แปลง อ่า ตอนนี้เรารู้แล้วนะคะ ว่าโจทย์บอกอะไรเราบ้าง แล้วก็โจทย์อยากรู้อะไรหรือว่าโจทย์ถามอะไรนะคะ อ่า เราไปดูกันต่อค่ะ ในขั้นตอนของการวางแผนแก้โจทย์ปัญหานะคะ ในข้อนี้เด็กๆดูให้ดีค่ะ สุดานะคะมีที่ดิน คุณครูสมมตินะคะ อ่า ให้เป็นบาร์โมเดลเนาะ ว่าที่ดินทั้งหมดนี้นะคะ คือ ยี่สิบหกจุดหก ไร่ค่ะ ปรากฏว่าเขาใช้ทำสวนนะคะ ไปแล้ว สิบเอ็ด ไร่ อ่า สิบเอ็ด ไร่ ใช้ทำสวนนะคะ จากนั้นที่เหลือค่ะ ที่ดินที่เหลือ อ่า ตรงนี้นะคะ ที่ดินที่เหลือตรงนี้ คุณครูขอถามก่อนว่าที่ดินที่เหลือตรงนี้เราหายังไงคะ ที่ดินที่เหลือตรงนี้นะคะ ก็ นะได้มาจาก ยี่สิบหก ค่ะ จุดหก หักออกไปตรงทำสวนนะคะ สิบเอ็ด นะคะ คุณครูให้เป็นสามเหลี่ยมละกัน อ่า พื้นที่ตรงนี้นะคะ นี่เท่ากับสามเหลี่ยม แต่เขาบอกว่าไอ้เจ้าพื้นที่ที่เหลือนี้นะคะ ก็แบ่งเป็นแปลงนะ เอาไว้นะคะสำหรับปลูกผักแปลงละ หนึ่งจุดสอง ไร่ แสดงว่าเราต้องมาซอยเป็นแปลง แปลงแบบนี้ใช่ไหมคะ ซอยไปเรื่อยๆ แปลงละ หนึ่งจุดสอง ค่ะ อ่า เด็กๆสังเกตคำของโจทย์ให้ดีนะคะ เป็นการแบ่งค่ะ และแบ่งอย่างละเท่าๆกัน เพราะฉะนั้นเป็นวิธีการ หารนั่นเอง เพราะฉะนั้นคำตอบตรงนี้นะคะ จากที่เราได้ไอ้เจ้าสามเหลี่ยมนี้มา เราจากการหารค่ะ ด้วย หนึ่งจุดสอง นะคะ ก็จะได้เป็นคำตอบของเรานั่นเอง อ่า แบบนี้ เอ และในจุดนี้นะคะ เราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่ายังไงคะ ขั้นตอนแรกนำมาลบกันก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์ก็คือ อะไรทำก่อนใส่วงเล็บด้วยนะคะ ยี่สิบหกจุดหก ลบด้วย สิบเอ็ด ค่ะ วงเล็บปิดนะคะ ขั้นตอนที่สองนะ เรานำมาหาร นะคะ ด้วย หนึ่งจุดสอง ค่ะ ก็จะได้คำตอบ ออกมานั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยค่ะ คุณครูขอเขียนประโยคสัญลักษณ์ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ยี่สิบหกจุดหก ลบด้วย สิบเอ็ด ค่ะ แล้วค่อยหารด้วย หนึ่งจุดสอง นะคะ ก็จะได้เป็นคำตอบ อืม แบบนี้นะคะ ในขั้นตอนของการแก้ปัญหาเราก็คือคิดนะว่าข้อนี้ทำยังไงเนาะ ยี่สิบหก นะคะ จุดหก ลบด้วย สิบเอ็ด อืม ใส่หลักให้ตรงนะคะ ถ้าใครกลัวงงนะ เด็กๆสามารถเติมจุดศูนย์ลงไปได้นะคะ อ้าว หก ลบศูนย์ได้ หก ค่ะ ใส่จุดที่ตำแหน่งเดิม หก ลบหนึ่งได้ ห้า และ สอง ลบหนึ่งได้ หนึ่ง ค่ะ ตอนนี้เราได้คำตอบของเราแล้วนะคะว่า สิบห้าจุดหก ค่ะ หลังจากนั้นนะเรามาทำขั้นตอนที่สองนะคะ นำมาหารด้วย หนึ่งจุดสอง นะคะ สิบห้าจุดหก หารนะคะ หนึ่งจุดสอง นะคะ ก็ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ส่วนสิบ ค่ะ หารด้วย สิบสอง ส่วนสิบ นะคะ การหารในเศษส่วนนะคะ ไม่มีการทำนะคะ เราจะต้องเปลี่ยนเป็นการคูณก่อน ใครมาก่อนอยู่ข้างหน้า เราไม่ต้องไปยุ่งกับเขาค่ะ คนที่มาทีหลังให้กลับใจ สิบสอง ส่วนสิบ ก็กลายเป็นเศษ สิบ ส่วน สิบสอง ค่ะ อ่า สิบตัดสิบตัดทอนกันได้นะคะ สิบสอง หนึ่ง สิบสอง สิบสอง กับ หนึ่งร้อยห้าสิบหก สิบสอง หนึ่ง สิบสอง ค่ะ เหลือเศษสามนะคะ เป็น สามสิบหก สิบสอง คูณสาม ได้ สามสิบหก เพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้คำตอบก็คือ สิบสาม นั่นเองนะคะ อ่า แต่ข้อนี้นะมีเป็นโจทย์ปัญหานะคะ นักเรียนจะต้องใส่หน่วยไปด้วยนะคะ อ่ะ อุ๊ย ขออภัยค่ะ ลอลิงนะคะ อ่า โอเค ขั้นตอนต่อไปนะคะ เป็นขั้นตอนของการตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบนะคะ หรือตรวจความถูกต้องนะ เด็กๆก็สามารถใช้เครื่องคิดเลขนะคะ ในการคิดคำนวณนะคะ ได้นะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูโจทย์ข้อต่อไปกันเลย ในโจทย์ข้อนี้นะคะ เขาบอกว่าพินมีน้ำส้ม เก้าสิบเอ็ด ลิตร แบ่งใส่ขวดขวดละ ศูนย์จุดสามห้า ลิตร แล้วขายราคาขวดละ สิบสี่จุดห้าศูนย์ บาท ถ้าขายหมดพินได้เงินกี่บาท ข้อนี้นะคะ เรามาวิเคราะห์โจทย์ปัญหานะคะ สิ่งที่โจทย์บอก อ่า มาดูค่ะ โจทย์บอกอะไรบ้าง สิ่งที่โจทย์บอกก็คือ พินมีน้ำส้ม เก้าสิบเอ็ด ลิตรค่ะ โจทย์บอกอะไรอีกคะ แบ่งใส่ขวดค่ะ ขวดละ ศูนย์จุดสามห้า ลิตร อ่า มีอะไรอีกไหม อ่า ใช่แล้วค่ะ เขาบอกอีกว่าขายขวดละ สิบสี่จุดห้าศูนย์ บาทนะคะ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์บอกค่ะ เอ๊ะ แล้วสิ่งที่โจทย์ถามล่ะคะ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือเขาอยากรู้ว่าถ้าขายหมดพินได้เงินกี่บาท นะ ถ้าขายหมดพินได้เงินกี่บาท อ่ะ ตรงนี้คุณครูจะไม่ได้เขียนให้ดูนะคะ คุณครูจะทำเป็นสีให้เราแล้วนะคะ สิ่งที่โจทย์บอกนะ พินมีน้ำส้ม เก้าสิบเอ็ด ลิตร แบ่งใส่ขวดขวดละ ศูนย์จุดสามห้า ลิตร ขายราคาขวดละ สิบสี่จุดห้าศูนย์ บาท ส่วนสิ่งที่โจทย์ถามคือถ้าขายหมดพินได้เงินกี่บาท ขั้นตอนต่อไปต่อไปนะคะ เป็นการวางแผนในการแก้โจทย์ปัญหานะคะ อ่า เขาบอกว่าพินมีน้ำส้ม เก้าสิบเอ็ด ลิตร นี่ มีน้ำส้ม เก้าสิบเอ็ด ลิตร แบ่งใส่ขวดขวดละ ศูนย์จุดสามห้า เป็นการแบ่งและแบ่งอย่างละเท่าๆกันนะ ขวดละ ศูนย์จุดสามห้า เอาแบ่งไปค่ะ แบ่งไปอย่างละเท่าๆกันนะ ทั้งหมดมี เก้าสิบเอ็ด นะคะ แบ่งทีละ ศูนย์จุดสามห้า แบ่งเท่าๆกันไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะ แสดงว่าเป็นวิธีการหารนะคะ อันนี้เป็นวิธีการหารนะคะ อ้าว เพราะฉะนั้น เด็กๆเขียนมาเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เก้าสิบเอ็ด ค่ะ หารด้วย ศูนย์จุดสามห้า คุณครูให้เท่ากับสามเหลี่ยมไว้ก่อน อ่า เราคิดขั้นแรก หลังจากที่หารเสร็จเรียบร้อยนะ เรารู้แล้วว่าหารแล้วได้กี่ขวดนะ เขาบอกว่าเอาไปขายค่ะ ขวดละ สิบสี่บาทห้าสิบสตางค์นะ หรือ สิบสี่จุดห้าศูนย์ บาท เรานำของไปขายในราคาเท่ากันนะ ใช้วิธีอะไรเอ่ย อ่า ข้อนี้ใช้วิธีการคูณค่ะ นำคำตอบที่ได้จากขั้นตอนแรกนะคะ คือสามเหลี่ยมนะ คูณกับ สิบสี่จุดห้าศูนย์ ค่ะ ก็จะได้เป็นคำตอบของเรา อ่ะ ข้อนี้เด็กๆว่าเราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่ายังไงคะ นะ ขั้นตอนแรกมาก่อนเลยนะคะ อะไรที่ทำก่อนเราใส่วงเล็บไว้นะคะ เก้าสิบเอ็ด ค่ะ หารด้วย ศูนย์จุดสามห้า และขั้นตอนที่สอง คูณด้วย สิบสี่จุดห้า ค่ะ สิบสี่จุดห้าศูนย์ นะคะ เท่ากับสี่เหลี่ยม อ่า ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูในขั้นตอนของการแก้ปัญหากันเลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูขอเขียนประโยคสัญลักษณ์อีกครั้งนะคะ เพื่อไม่ให้พวกเราลืมนะ อะไรที่ทำก่อนใส่วงเล็บไว้ค่ะ และขั้นตอนที่สองนะคะ เป็นขั้นตอนของการคูณค่ะ อ่า เราจะได้ประโยคสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ อ้าว เดี๋ยวมาลงมือแก้โจทย์ปัญหากันเลยนะคะ คุณครูขอทำไปทีละขั้นนะคะ อันแรกนะ ยกมาก่อน เก้าสิบเอ็ด หารด้วย ศูนย์จุดสามห้า ค่ะ ก็จะเท่ากับ เก้าสิบเอ็ด นะคะ หารด้วย สามสิบห้า นะคะ ส่วนด้วยทศนิยม สอง ตำแหน่งก็คือส่วนด้วย หนึ่งร้อย ค่ะ ก็จะเท่ากับ เก้าสิบเอ็ด ใครมาก่อน อยู่ก่อน อย่าไปยุ่งกับเขา ใครมาทีหลังให้กลับใจค่ะ จาก สามสิบห้า ส่วนร้อยก็กลายเป็น หนึ่งร้อย ค่ะ ส่วนด้วย สามสิบห้า เอ๊ะ มีสูตรคูณอะไรนะ หาร เก้าสิบเอ็ด และ สามสิบห้า ได้ลงตัว ใช่แล้วค่ะ สูตรคูณแม่เจ็ดนะคะ เจ็ด ห้า สามสิบห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ค่ะ เหลือเศษสองนะคะ กลายเป็น ยี่สิบเอ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ค่ะ อ่า เพราะฉะนั้นบรรทัดนี้คุณครูขอคูณก่อนละกันนะคะ ก็จะเท่ากับ หนึ่งพันสามร้อย ค่ะ ส่วนด้วย ห้า เอ๊ะ ตัดทอนได้อีกแล้วนะคะ ระหว่าง ห้า กับ หนึ่งพันสามร้อย นะ ก็จะได้เท่ากับ เท่าไหร่เอ่ย ห้า สอง สิบ ห้า หก สามสิบ อ่า ได้เท่ากับ สองร้อยหกสิบ นั่นเอง หลังจากนั้นนะคะ มาทำในขั้นตอนที่สองต่อนะคะ สองร้อยหกสิบ คูณด้วย สิบสี่จุดห้าศูนย์ ค่ะ อ่า ในการคูณนะคะ เราสามารถสลับตำแหน่งนะ ตัวตั้งแล้วก็ตัวคูณได้ แต่ถ้าเป็นการหารหรือว่าการลบนะคะ นักเรียนไม่สามารถสลับตำแหน่งได้เลยนะคะ ข้อนี้คุณครูขอสลับตำแหน่งนิดนึงนะคะ โดยคุณครูจะขอเก็บ ศูนย์ ตัวนี้ไว้ก่อน อันนี้ขอเก็บไว้นะคะ ส่วนศูนย์ตัวนี้สามารถตัดทิ้งได้เนื่องจากอยู่หลังจุดทศนิยม และไม่มีตัวเลขอะไรมาต่อนะคะ ตัดทิ้งได้เลย เพราะฉะนั้นแก้โจทย์ปัญหาข้อนี้นะคะ คุณครูตั้งเลยค่ะ หนึ่ง สี่ ห้า คูณด้วย ยี่สิบหก ค่ะ อ่า ห้าคูณหกได้ สามสิบ ใส่ศูนย์ทดสาม หก สี่ ยี่สิบสี่ บวกอีกสามเป็น ยี่สิบเจ็ด หก หนึ่ง หก บวกสองเป็น แปด ห้าคูณสอง อ่ะ ต่อไปนะคะ คูณหลักสิบนะ เลขสองอยู่ในหลักสิบ เพราะฉะนั้นก่อนคูณเติมศูนย์หนึ่งตัวก่อนค่ะ สองคูณห้าได้สิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่งค่ะ สองคูณสี่เป็นแปด บวกหนึ่งเป็นเก้านะคะ สองคูณหนึ่งเป็นสองนะคะ จัดการบวกกันเลยค่ะ ได้ศูนย์ค่ะ ได้เจ็ดค่ะ ได้สิบเจ็ดนะคะ ใส่เจ็ดทดหนึ่งได้ สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นะคะ เอ๊ะ ได้คำตอบหรือยังเอ่ย ตรงนี้ ยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะคะ สาม เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แต่อย่าลืมว่า คุณครูเก็บศูนย์ไว้หนึ่งตัวอยู่ข้างบนนะคะ เอามาใส่ด้วยค่ะ ศูนย์ค่ะ และอะไรอีกนะ ตัวคูณมีทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง เพราะฉะนั้นใส่ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งค่ะ นับหนึ่งแล้วจุดแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ก็คือ สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นั่นเอง อ่า นี่เป็นคำตอบที่เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะบอกได้ว่าพินนะคะ ขายน้ำส้มได้เงินทั้งหมด สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทนั่นเองค่ะ ขั้นตอนต่อไปเป็นการตรวจสอบนะคะ ความสมเหตุสมผลของคำตอบ ซึ่งเด็กๆสามารถกดเครื่องคิดเลขนะคะ เพื่อตรวจสอบคำตอบของตัวเองได้ค่ะ อ่ะ คราวนี้มาถึงขั้นลองคิดลองทำบ้างนะคะ ในแบบฝึกหัดที่ สามจุดเจ็ด ค่ะ ในแบบฝึกหัดที่ สามจุดเจ็ด นะคะ เด็กๆดูข้อหนึ่งเลย เดี๋ยวเราจะทำโจทย์นะคะ ในข้อนี้ไปพร้อมๆกันค่ะ อ่านโจทย์นะคะ กลุ่มประมงพื้นบ้านผลิตน้ำปลาได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลิตร แบ่งใส่ขวดขวดละ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ลิตร ได้กี่ขวด อ่า โจทย์บอกอะไรเราบ้างคะ ผลิตน้ำปลาได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลิตร บอกอะไรอีก แบ่งใส่ขวดขวดละ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ลิตร นะ และก็อยากรู้ว่านะคะ ได้กี่ขวด นะ ข้อนี้ทำยังไง ข้อนี้ทำยังไง อ่า ในเมื่อเป็นโจทย์ปัญหานะคะ เราจะต้องเขียนนะคะ เขียนข้อความลงไปด้วย เด็กๆทำพร้อมคุณครูเลยค่ะ วิธีทำ กลุ่มประมงพื้นบ้านผลิตน้ำปลาได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลิตรนะคะ อ่า คุณครูขอตัดข้อความนิดนึงเนาะ เด็กๆสามารถเขียนเต็มได้นะคะ อ่า ตัวเลขก็ควรจะมาอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะคะ หน่วยอยู่ท้ายเลยค่ะ ต่อไปเขาบอกอะไรเราอีกคะ แบ่งใส่ขวด อ่า ข้อนี้นะคะเป็นโจทย์ขั้นตอนเดียวนะคะ ต่อไป แบ่งได้กี่ขวดนะคะ แบ่งน้ำปลาได้ อ่า ข้อนี้ใช้วิธีการเป็นการแบ่งและแบ่งอย่างละเท่าๆกัน ก็คือวิธีการหารนั่นเองนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ หาร ศูนย์จุดเจ็ดห้า อ่า เด็กๆคิดนะคะ ในกระดาษทดได้เลย ได้คำตอบคือ คือ คือ เท่าไหร่ สองร้อย นะคะ อ่า ขวด บางคนอาจจะแบบ เอ๊ะ คุณครูคะ คิดได้ยังไง อ่ะ เดี๋ยวคุณครูจะคิดให้ดูนะคะ ตรงนี้เราเขียนตอบก่อน ตอบนะคะ สองร้อย ขวด อ่ะ เดี๋ยวมาดูค่ะ ว่าคุณครูคิดได้ยังไงนะ ว่าเป็น สองร้อย นะคะ เอ่อ ขอใช้พื้นที่ พื้นที่ด้านบนละกันนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ หาร ศูนย์จุดเจ็ดห้า ค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ หาร ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะคะ ก็เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ หารด้วย เจ็ดสิบห้า ค่ะ ส่วน หนึ่งร้อย นะคะ จากนั้นเปลี่ยนหารเป็นคูณนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ คูณด้วย หนึ่งร้อย ค่ะ ส่วน เจ็ดสิบห้า จากนั้นตัดทอนค่ะ เจ็ดสิบห้า กับ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ เจ็ดสิบห้า หนึ่ง เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้า คูณสอง ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหลือ สอง คูณกับ ร้อย ก็ได้ สองร้อย นั่นเองค่ะ อ่า ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวไปดูโจทย์ข้อต่อไปกันนะคะ ในแบบฝึกหัดที่ สามจุดเจ็ด เช่นกันค่ะ แต่เป็นข้อที่สี่ คราวนี้จะ คราวนี้นะคะ จะเป็นโจทย์ปัญหาสองขั้นตอนบ้างนะคะ โจทย์บอกว่า การคิดค่าน้ำนะคะ ในแต่ละเดือนของหอพักแห่งหนึ่ง เจ้าของหอพักคิดค่าน้ำประปาสำหรับผู้เช่าลูกบาศก์เมตรละ ยี่สิบจุดห้าศูนย์ บาท แสดงว่า หนึ่ง ลูกบาศก์เมตรนะคะ ราคา ยี่สิบ นะ ยี่สิบ บาท ห้าสิบ สตางค์นั่นเอง จากนั้นนะคะ เขาคิดค่าบริการห้องละ ยี่สิบ บาท อ่า ทีนี้บอกต่อว่า และถ้าเดือนมิถุนายนสินใจเสียค่าน้ำประปา พร้อมค่าบริการ สามร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ บาท อยากทราบว่าเดือนมิถุนาสินใจใช้น้ำไปกี่ลูกบาศก์เมตร ในข้อนี้นะคะ เขาบอกค่าน้ำประปาพร้อมค่าบริการมา อันนี้คือค่าน้ำประปาพร้อมค่าบริการค่ะ ทั้งหมดเนี้ย มัน สามร้อยยี่สิบเจ็ดบาท ห้าสิบ สตางค์ อ่า เป็นค่าประปาพร้อมกับค่าบริการ แต่เมื่อหักค่าบริการออกไปตรงนี้ ยี่สิบ บาท แสดงว่าเป็นค่าน้ำประปาอย่างเดียวเท่าไหร่คะ อ่า นักเรียนเอามาทำอะไรกัน ลบกันถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นขั้นแรกก็คือ สามร้อยยี่สิบเจ็ด จุดห้าศูนย์ ลบด้วย ยี่สิบ นะคะ คุณครูให้เท่ากับสามเหลี่ยมก่อน ทีนี้เขาไม่ได้อยากรู้ว่าจ่ายค่าน้ำประปาอย่างเดียวเนี่ยเท่าไหร่ แต่เขาอยากรู้ว่าใช้น้ำไปกี่ลูกบาศก์เมตร นักเรียนทำยังไงคะ ลูกบาศก์เมตรละ ยี่สิบจุดห้าศูนย์ ใช้ไปเท่าไหร่ อ่า เป็นการแบ่งอย่างละเท่าๆกันนะคะ ก็คือวิธีการหารนั่นเอง นักเรียนก็เอาคำตอบนะคะ ที่ได้จากขั้นที่หนึ่ง <coughs> หารด้วยนะคะ ยี่สิบจุดห้าศูนย์ ค่ะ ก็จะได้เป็นคำตอบนะคะของเรา เพราะฉะนั้นข้อนี้นะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า สามร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ ลบ ยี่สิบ วงเล็บปิดนะคะ แล้วค่อยหารด้วย ยี่สิบ จุดห้าศูนย์ ค่ะ เท่ากับสี่เหลี่ยม อ่า เดี๋ยวเราไปลองแก้ปัญหาโจทย์ข้อนี้กันเลยนะคะเริ่มกันเลยค่ะ วิธีทำนะคะ เขียนวิธีทำอ่า เราเอาค่าน้ำในเดือนมิถุนายนก่อนนะคะ คุณครูขออนุญาตใช้ตัวย่อนะคะ เดี๋ยวที่ไม่พอเนาะ มิถุนายน สินใจ ค่าน้ำ อ่า พร้อมค่าบริการ สามร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ ลูกบาศก์เมตรนะคะ อืม เขียนล้นๆนิดนึงเนาะ เส้นปากกาของครูมันใหญ่นะคะ อ้าว ต่อไปค่ะ ขั้นที่สองนะคะ เขาบอกว่า ในเมื่อค่าน้ำพร้อมค่าบริการ สามร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ นะ เมื่อกี้เราบอกแล้วเราจะลบค่าบริการออกก่อน ใส่ค่าบริการเข้าไปค่ะ ค่าบริการค่ะ ห้องละ ยี่สิบบาท อ่า ดังนั้น <coughs> ค่าน้ำเดือน มิถุนายน อ่า ค่าน้ำเดือนมิถุนายนก็จะมีค่าเท่ากับ สามร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ ลบด้วย ยี่สิบ นะคะ ก็จะได้เท่ากับ สามร้อยเจ็ด ค่ะ จุดห้าศูนย์ บาท ใส่หน่วยให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้คือขั้นที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อยนะคะ ขั้นต่อไปค่ะ เราจะมาหาว่าและสินใจใช้น้ำไปกี่ลูกบาศก์เมตรนะคะ ดูสิ่งที่โจทย์บอกก่อน โจทย์บอกว่า ค่าน้ำลูกบาศก์เมตรละ ยี่สิบจุดห้าศูนย์ บาท เด็กๆใส่ไปเลยค่ะ ค่าน้ำลูกบาศก์เมตรละ ยี่สิบจุดห้าศูนย์ บาท ดังนั้น สินใจ ใช้น้ำ ไป อ่า ข้อนี้จัดการหารเลยนะคะ สามร้อยเจ็ดจุดห้าศูนย์ นะคะ หารด้วย ยี่สิบจุดห้าศูนย์ อ่า จุดห้าศูนย์ นะคะ ก็ได้คำตอบเท่ากับ สิบห้า นะคะ ลูกบาศก์เมตรนั่นเอง อ่า พวกเราก็ตอบลงไปได้เลยนะคะ สิบห้า ลูกบาศก์เมตร อ่า แบบนี้นะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ขออภัยในลายมือที่อาจจะไม่ค่อยสวยนิดนึงนะคะ เนื่องจากคุณครูเขียนในหน้าจอไม่ค่อยถนัดเนาะ อ่ะ ถ้าใครมีอะไรสงสัยนะคะ สามารถนะแชทนะคะ หรือว่าพิมพ์ข้อความนะไว้ใน YouTube ได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะมาตอบให้นะคะ สำหรับวันนี้ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ